สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แดดดีจ้ะ แดดดี บรรยากาศฟ้อจ้ะพี่น้อง บรรยากาศฤดูใบไม้ร่วงแม่ทิพย์สิมาเก็บผัก ผักเขาเจอแดดไหมจ้ะ เฉาลงเมิดแม่พี่น้อง ล่ะแม่ทิพย์บ่ได้รดน้ำพร้อมด้วยจ้ะ เขาเฉาลงเมิดไหมจ้ะ ผักที่แม่ทิพย์จะเก็บนี่จ้ะ นี่เลย มื้อนี้จ้ะ กวางตุ้งฮองเต้จ้าที่ขึ้นเองจ้ะว่านี่ขึ้นเอง สิเก็บไปลวกกินกับส้มตำไหมจ้ะ เก็บกันเลยจ้ะพี่น้อง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเก็บกันเลย มึงเข้าเฉาจ้ะพี่น้องมึงเข้าเฉา แม่ที่เพิ่งจะมาแบบว่าฉีดยาให้ ไล่เพี้ยเขาไหมจ้ะ บัดนี้มึงเข้าขึ้นจ้ะพี่น้อง มึงเข้าขึ้น เฉา เฉาแดดจ้ะ ซ้ำนี่กำลังพ่อกินเลยจ้ะซ้ำนี่กำลังพ่อกินเลยแบบว่าลวกไหมจ้ะ ลวกกินกับส้มตำไหมจ้ะ จัดการมือแรกนี่เลยจ้ะ เนี่ย เด็ดเลย เพราะว่าเฉานี่บ่แม่นหยังเฉาแดดจ้ะ แดดแบบว่า มันบ่มีมาหลายมือจ้ะ บัดนี้พอมามีแดดมันเฉา แล้วก็ มันมีฝนมาอยู่เรื่อยๆแม่ทิพย์ก็บ่รดน้ำจักเที่ยจ้ะ เนี่ย บ่ได้รดน้ำจักเที่ย เพราะว่ามีฝนมาเรื่อยแม่จ้ะนี่กำลังงามเลยจ้ะ เพราะว่า แม่ทิพย์มาฉีดยาฉีดไอ้ บ่แม่นฉีดยาจ้ะฉีดกันเพลี้ยไล่เพลี้ยให้เขา เขาขึ้นงามเลยจ้ะตอนเนี้ย ตัดออก พอได้เก็บกินไหมจ้ะ มันเป็นผักบ่ได้ปลูกเนาะจ้ะ เป็นผักแบบเขาขึ้นเอง เอาเม็ดเขามาไว้เนี่ยไอเอาต้นเขาไหมจ้ะ ต้นที่เขาแบบว่าเป็นเม็ดเป็นหยังอ่ะ เนี่ยยังขึ้นน้อยๆเต็มอยู่จ้ะพี่น้องขึ้นน้อยๆเนี่ย อ่า เนี่ย ตัดต้นนี้ออกไงเห็นบ่จ้ะเนี่ยมีม้วนม้วนในใหม่ขึ้นมาอีกด้วยจ้ะ ก็ผักนี่ก็หลายหลายนี่ผักลืมผัวนี่แม่ทิพย์นี่ หลายแห้งจ้ะก็ แม่ทิพย์บ่ได้กินดอกจ้ะมันกินได้อยู่แต่ว่าแม่ทิพย์หั้งบ่กินจักเที่ยเพราะว่า ผักแม่ทิพย์ก็หลายแล้วนะ เก็บ เก็บไปลวกจ้ะ ลวกกินกับส้มตำ นี่ ลวกกินกับส้มตำ เฉาหมด เจอแดดเฉา ก็สิเก็บออกจ้ะ เพราะว่ามันมีรุ่นใหม่ขึ้นมาอยู่จ้ะ รุ่นใหม่เห็นรุ่นใหม่กำลังขึ้นเต็มเลยเนี่ย เก็บผักเหมือนเดิมจ้า เก็บผักในสวน ผักปลอดสาร แต่ว่าหังแบบว่าสิอ่า ทยอยตัดต้นใหญ่เขาออกไหมจ้ะ ย้อนย้อนเอาไหมจ้ะ ตัดต้นใหญ่ออกก่อน กินต้นใหญ่ก่อน ต้นเล็กเอาไว้ทีหลัง เช้าแดด เนี่ยจ้ะ ถ้าแดดออกก็ฮ้อนโลดจ้ะพี่น้อง ถ้าแดดออก เดี๋ยวแม่ทิพย์จะหันมาไปฟังน้ำขุนก่อนจ้ะ มึงเนี่ยจ้ะ สลัดจ้ะพี่น้อง มึงสลัด สลัดนี่รู้สึกว่า เป็นแวงเป็นหยังมีหนอนหรือเปล่าบ่ฮู้แม่ทิพย์บ่ได้มึงจักเที่ยจ้ะ สงสัยจะมีหนอนมีหยัง เจ้าของบ่ได้มึง ปลูกแล้วกินบ่ทัน ไปจ้ะ โต๊ะสลัดนี่แม่ทิพย์โรยอยู่จ้ะ โรยเม็ดเขา แต่ว่าโต๊ะผักอันนี้แม่ทิพย์บ่ได้โรย กวางตุ้งนี่แม่ทิพย์บ่ได้โรยจ้ะ กวางตุ้งของเต โรยแต่ผักสลัด ผักสลัดก็มีสุแปลง ขึ้นเอง แบบว่าแปลงใดแบบว่าที่เราเคยปลูก เม็ดเขาร่วงลงเขาก็ขึ้นจ้ะ บางแปลงก็อันนี้อยู่ บางแปลงก็บ่ได้ปลูกจั่งซี้นะ เขาขึ้นเอง จั่งซี้เลยจ้ะ ขึ้นเอง สิเก็บออกมือเฉาหมด บ่ทันได้เคลียร์แปลงผักแม่จ้ะ เคลียร์แปลงผักไว้ท่าช่วงหน้าปลูกปีหน้า บ่ทันได้เคลียร์อยู่แม่ทิพย์นะ สวน งามเลยจ้ะ อ่อนๆ อ่อนๆ อ่อนจ้ะพี่น้อง งาม แต่ว่าเขาเฉาแดดซื่อๆ ขึ้นไม้ก็หลายจ้ะ ขึ้นไม้ก็หลาย ก็เลยเก็บออก มันมีตัวใหม่ขึ้นอยู่นะ ก็เก็บออกซะ ทยอยย่อนย่อนออก ให้ตัวใหม่เขาขึ้นเก็บไปกิน นี่แหละจ้ะ การอยู่การกินแบบบ้านๆ โอ้ย อยู่เมืองนอกเลยแต่กินแค่กินข้าวเหนียวกับส้มตำก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แม่ทิพย์บ่อยากสิเว้า ข้าวเหนียวส้มตำนี่โอ้ยสุดยอดเด้อแซ่บหลาย แม่ทิพย์อะแซ่บแฮงเก็บผักจ้า เก็บผัก กวางตุ้งสวยๆ อ่อนๆ เฮ็ดกล่องผักก็บ่ทันแล้วจ้ะ มึงเนี่ยจ้ะพี่น้องพู้นนะ งามบ่ งามคัก แม่ทิพย์ว่าแม่ทิพย์พอแล้วล่ะจ้ะ บัดนี้ก็มามึงกันจ้ะ ว่าได้หลายได้น้อยแม่จ้ะพี่น้อง มามึงกัน มึงเนี่ยจ้ะ พอแล้วล่ะจ้ะ กินคนเดียวแม่จ้ะ พู้นนะ มึงเนี่ยจ้ะพี่น้องพู้นนะ กินคนเดียวเด้อจ้ะนี่ ลวกกินเที่ยเดียวพร้อมนะจ้ะพี่น้อง มึงเนี่ยพู้นนะ กินกับส้มตำจ้ะพู้นนะ เช้าแดดมืดพี่น้อง เช้าแดดมืดมึงเนี่ยพู้นนะ งามงามอ่อนๆเลยจ้ะ เช้าแดดไหมจ้ะ ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปเลยจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย มะเขือเทศ สิได้ถอนไหมจ้ะ ไว้อีกนิดนึง ไปเลยจ้า